สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเทสคุณภาพเชือกของผมนะครับ สีดำเบอร์ 2 รหัส 203 เรามาลองเทสเชือกกันว่าคุณภาพ ดีสม่ำเสมออยู่หรือเปล่า นี่ก็จะลงเส้นถัก 6 เส้น จริงๆแล้วผมก็เทสเชือกของผม ทุกเดือนนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอลง ผมจะเน้นกับทางโรงงานให้ควบคุม คุณภาพให้คงที่และดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ สำหรับเชือกล็อตนี้ของเดือนนี้ที่ผมเทส ถือว่าคุณภาพดีครับ ผมว่าถ้าผมบอกว่าดี ผมว่าช่างคนอื่นก็ น่าจะดีตามเหมือนผมนะครับ เทียนไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป กลางๆ ผมจะให้ทางโรงงานส่งเชือกมาให้ผมเทสทุกเดือนนะครับ แต่ไม่เคย ถ่ายคลิปลงเลยครับวันนี้ก็มีเวลาว่างก็ถ่ายคลิปให้ ลูกค้าหรือเพื่อนช่างถักดูครับ เชือกผมรับประกันคุณภาพครับ แต่มีบางเดือนก็อาจจะคุณภาพต่ำลงไปบ้าง แต่เราก็แก้ไขให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ ม้วนนี้ สำหรับม้วนนี้และล็อตนี้นะฮะ ประจำเดือนนี้ด้วยครับ เดี๋ยวจะลองถักให้ยาวอีกสักหน่อย น่าจะโอเค กัดไหม ก็เทียนก็ มีเล็กน้อยไม่เยอะไม่น้อย เกินไปกลางๆนะครับ โอเคนะครับ ฝากเชือกเทียนของผมด้วยนะครับ เชือกเทียนบายบิ๊กเชือกถักนครปฐม มีทั้งเบอร์ 2 เบอร์ 3 ม้วนเล็กม้วนใหญ่ สวัสดีครับ